นี่ครับมาดูโปรไฟล์หนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์หนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
แต่ความพลิ้วแน่นอนครับอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี ดีกรีระดับแชมป์ของลุมพินีซะด้วยนะครับรายนี้
ยังดูจังหวะอยู่ครับหาแหมนักมวยไทยครับ <laughs>
ต้องเผาหัวเทียนกันหน่อยเลยครับ
ต้องต้องต้องทำจิตวิทยากันหน่อยครับ โอ้ถีบก่อนครับก้องไทยแลนด์ โชคดำรงนี่หมัดหนักนะครับ
ที่ไปที่หน้าทองครับแม่โชคดำรงบอกต่ำไปนิดจ้ะ
ก็ขอโทษขอโพยครับอ่า นะ <laughs> กรรมการบอกทั้งคู่ครับ
อย่าเล็งกันเยอะครับ
ใช้เวลาให้คุ้มค่าหน่อยครับ เป็นประเภทอาวุธหนักด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นมันต้อง set up หาจังหวะกันครับ
เบียดเข้าหาเลยครับโชคดำรง
เกรงหมัดขวาไว้แล้วครับ ก้องไทยแลนด์ถีบยันไว้โอ้ย
โอ้โห แม่คางสะเทือนครับ
จุดชนวนหรือเปล่าครับโอ้ขวางหน้าแล้วครับแม่
โอ้แล้วดูป้ายหน้า อือหือคู่นี้ รับรองว่ามีดีให้ดูแน่นอนครับไทยปะทะไทยครับไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว
แล้วเป็นพวกตัวใหญ่ยักษ์ซะด้วยครับอืมทิ้งขวาครับหลุดไปครับโชคดำรง
สายตาดีอยู่เลยครับก้องไทยแลนด์ครับ ผ่านการชกมวยแบบสมัครเล่นมาด้วย
เป็นมวยสากลนะครับแม่
ดูลีลาครับ
ดูเนี่ยครับดูแกหลอกต่อยหมัดครับ ทิ้งการด
โอ้
โอ้
มั่นใจมากก็ไม่ดีครับอ้าวต่อยลำตัวสวยครับ
ดูครับ
แหมต้องถอนหายใจเลยครับโชคดำรง
ไม่ทันโอ้ย
โอ้โห
อ่ะเทมลงมาสิ เดินเข้าหาเลยครับโอ
อ้าว้โดน่
ยแม
ออกการเชิญก็โดนเลยครับโชคดำรงครับ
โอ้หน้าตีหน้ายักษ์เข้าใส่ครับอ้าวก้องไทยแลนด์ไม่สนครับ
เรื่องจังหวะการออกอาวุธนี่รวดเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับก้องไทยแลนด์
แต่ความหนักนี่ก็ไม่เป็นรองนะครับโชคดำรงครับ ขอจังๆสักทีนะครับ
โอ้แล้วจังหวะฉายนี่แกมาเป็นชุดเลยนะครับ ก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี อย่านิ่งอย่าซึมนะครับโชคดำรงครับ ต้องแสดงให้คู่ต่อสู้เห็นนะครับว่ามีดีอะไรบ้าง ยังเล็งครับยังหาจังหวะกันอยู่
หลังจาก จัดหนักกันไปเมื่อสักครู่ครับอ่ะตั้งหลักกันใหม่ครับ โอ้ดูลักษณะลีลาการโยกของก้องไทยแลนด์นี่แม่มันยั่วจริงๆครับ โดนแข้งครับอืมศอกเฉียวไป
ครับ เริ่มออกเยอะแล้วครับ ก้องไทยแลนด์เข้าไปครับวางแข้งขวา
โอ้ยโดนหมัดซ้ายของโชคดำรงเหมือนกัน
ถ้าดักดีๆเข้าโฟกัสนี่ก็ไม่แน่นะครับหมัดของโชคดำรงครับ
โยกครับโยกครับ
ตอนนี้เกมเปิดแล้วครับ ก็ไม่อยากให้เล็งกันนานแล้วครับมวยเวลาน้อยครับสามยก
ชอบบูบูครับ
มวยสามยกของช่องแปดนี้มีคอนเซปต์อยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นมวยเดินเท่านั้น
โอ้ยแม่ตวัดเตะโหนน้ำหนักตัวครับโอ้โห พลิ้วจริงๆก้องไทยแลนด์
อ้าวลื่นลื่นครับ
เกรงครับชมลงเกรงขวาไว้ครับง้างไม่เตะหลุดครับโอ้ยโดนครับ
เอาเจอบัตรครับ
โอ้ยขอโทษครับ
แม่จังหวะมาติดพันเลยครับ โอ้ไหว้ครับแม่สองทีสามทีครับอ่ะ
อ่า โทษทีโทษทีโทษที
ให้อภัยไป
เออ เอาตีเข่าครับ
ประกบในนี่ไม่ได้กินครับก้องไทยแลนด์นี่รัดไว้แน่นเลยครับไม่มีช่องว่าง
อืมตบบัตรหนึ่งสองสามสวยครับก้องไทยแลนด์โอ้ตามด้วยแข้ง
เริ่มจะได้จังหวะของตัวเองแล้วครับโชคดำรง
อ่ะได้ซ้ายครับโอ้ยเด้งหมัดขวาอีกทีครับโชคดำรงเอา โอ้โดนศอกคืน
โอ้โหแล้วดูครับโดนคืนเป็นชุดเลยครับก้องไทยแลนด์มาหมดครับทั้งหมัดทั้งศอก รำนี่ชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาเลยครับบริเวณใบหน้า ปากศอกคืน
สไตล์นี่ต่างกันเลยครับ ดูป้ายหน้าก้องไทยแลนด์
โอ้สายตาดีอาวุธดีเลยครับวันนี้ก้องไทยแลนด์ครับในขณะที่ลูกหนักหน่วงอยู่ที่กางเกงสีแดงนะครับโชคดำรงครับโอ้โห
โอ้แตกครับโอ้ย
เอาของฝากครับจากชลบุรีไป แต่ไล่เอาคืนเลยครับโชคดำรงโอ้โห
โอ้ยโดนเหมือนกันครับ
หมัดเข้าหน้าครับ
โอ้ต้องกอดเหมือนกันครับก้องไทยแลนด์ โอ้ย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 หมาแรงจริงๆครับโชคดำรง โอ้ต้องกอดไว้ก่อนครับก้องไทยแลนด์ โอ้โห
พอเลือดออกแล้วก็ได้เรื่องเลยครับ
มาทำผมแตกได้อย่างไรครับ
เจ้าคืนครับขยับเข้าไปครับเดินเร็ว
โอ้ยโอ้วงในครับ จับ เอ้ามียังมีสะบัดศอกอยู่ครับ
ต้องหาจังหวะตัวเองให้ได้ดีกว่านี้นะครับโชคดำรงครับให้อาวุธมันออกได้แม่นยำกว่านี้ครับ
ขยกเข้ามาครับโชคดำรง
เพราะว่ากองหากมาวิ่งเข้าหาเลยครับโชคดำรง้
โอ ยก้องไทยแลนด์สะบัดศอกครับ
แต่กระโตหนักๆครับอ้าวมาเป็นชุดครับ
เอา อุ้ยเตะหลุดโดนครับ โอ้เอาแล้วครับ <laughs> ลมลันพันตูกันแล้ว
แหมยืนนิ่งๆครับดูครับก้องไทยแลนด์ครับเอากรรมการ
อ่า
โอ้โหเตือนได้กันเตือนได้ทุกยกเลยครับ
มันก็แหมใครออกก่อนก็มีโอกาสพลาดแล้วโดนได้ครับดูครับ
โอ้โหหมัดมาแล้วครับโชคดำรงน่ากลัว
โอ้แผลแตกครับเริ่มแม่ยาวขึ้นหรือเปล่าครับโชคดำรง
แผลมันก็เลือดออกมาเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยแข้งขวากล้องไทยแลนด์โอ้โหนี่ครับเตะแล้วโหนครับ จิ้มซ้าย ดูดูดูแม่
มีโยกมีคลึงหลอกครับ
โอ้ร้ายกาจจริงครับก้องไทยแลนด์
โอ้โหหมัดขวาครับเข้าเต็มๆครับแข้งขวาได้อีกครับ ก้องไทยแลนด์ แหม นี่เขาบอกว่าเป็นฟลอยด์เมเวเทอร์เมืองไทยหรือเปล่าครับ
ดูครับทิ้งการ์ดเลยครับ อ่ะยั่วให้โชคดำรงต่อยครับ โชคดำรงมันก็แม่ เตะหลุดอีก โอ้โหแต่อันนี้ไม่หลุดครับ <laughs> มันหลุดที่แข้งสองครับ
ลูกนี้ไปเตะกระจับนะครับ
ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือเปล่าครับ เตะหลุดอีก
เข้าไปโอ้โหหลุดครับ หลุดไปไกลเลยครับเจอซ้ายของโชคอ่า ก้องไทยแลนด์ครับปักศอกเข้าไป
นี่ครับระยะประชิดแกมีงัดศอกด้วยครับก้องไทยแลนด์ โชคดำรงทิ้งการเดินเข้าหาครับ
โชว์สายตาเลยครับแบบนี้ครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี
ต้องรอ
จังหวะลุยเข้าต่อยก็ทำได้ดีนะครับโชคดำรง แม่ไม่รู้ใครหลอกใครแล้วครับงานนี้เอาแข้งซ้ายมาครับโอ้โห เสียหลักล้มลงไปนะครับดีว่าไม่โดนชาร์จซ้ำครับ
ถ้าโดนนี่ หลับแน่ ครับ ดูสปริงข้อเท้าขยับขยับ เสียบโอ้หมัดโอ้ยโดน
โอ้โห
สองข่าวนี้โดนครับ
จังหวะต่อยหลุดและโดนเข่านะครับลูกนี้
โอ้ดูจะเป็นก้องไทยแลนด์ที่ดักจังหวะได้แม่นกว่าครับ
ช่วงปลายยกครับ ขยับเข้าหาครับก้องไทยแลนด์แต่ว่าไม่ออกอาวุธครับคุมไว้ ดึงหลบครับโอ้โหเจอเข่าอีก
โอ้แล้วก็เป็นก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับแม่เอาชนะคะแนนไปได้แบบโอ้โหสุดระทึกเลยครับคู่นี้แหมต่อยกันในแบบจังหวะฝีมือสวยงามครับ